มาเพื่อนๆนี่หอย
You're not gonna find a better one than what you find at Saint Elmo's.
วันนี้ไปซื้อหอยนางรมมานี่อันนี้ยำไว้แล้วนะนี่ ยำไว้แล้ว เดี๋ยวจะใส่นี่หน่อย นี่แพ้ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดไป อันนี้จะใส่นี่อะไรนะ หอมเจียว
Garlic ใส่ garlic
ใส่หอมเจียวลงไป อืมเปรี้ยวปากอะอยากกิน
ว่าจะดูทีวี
ซื้อมาหกตัว ซื้อมาหกตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นอยู่ไม่ได้อะ
กินกับวาซาบิ หนูก็มานั่งข้างๆแม่นี่นี่
นี่ก็อยู่ตรงนี้
กินกับนี่
วิสกี้
วิสกี้อ่ะอ่าบาลันดี
เออว่าจำได้ จำได้ตอนที่ว่ากินอะไรเนี่ยเนี่ย
บาลันดีช็อตหนึ่งนะ
เนี่ย
นี่บาลันดี
เออมันแทนวิสกี้ไม่ได้
เดี๋ยวไปเอาวาซาบิมาใส่หน่อย จะได้
The shrimp cocktail may be the opening act and the twenty-eight ounce porterhouse the hefty headliner.
สาม กษัตริย์เลย สามกษัตริย์วาซาบิก็ไม่ไหนเลย
But Saint Elmo serves up six other steak specialties,
อ่ะ แม่ วาซาบิ
including a tender filet mignon,
วาซาบิ เออที่รัก
a
อันนี้เหมือนที่ใส่
เปิดโทรทัศน์เออ ปิดหน่อย
เนี่ยเหมือนที่ใส่กันนี้เลย
เอาตัวเล็กก่อนเอาตัวเล็กก่อนใส่วาซาบิหน่อยไหน
เนี่ยเหมือนที่ใส่กันนี้เลย
เออใช่ มันเผ็ดเดี๋ยวมันจะเผ็ดอ่ะ มันไม่มีผัก มันไม่มีกระถินนะ เราก็กินอย่างนี้แหละ
ไม่เผ็ดเหรอ
ฮะ
ไม่เผ็ดเหรอ
ชิมก่อนชิมก่อน ชิมน้ำ
เห็นปะ
อืมแซ่บมากเลยอ่ะ ใส่วาซาบิไปนะ อืม นี่เพื่อน นี่
ลึกกึดมากเลย
หอย อืม
มันไม่คุกเหรอ
อืม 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 อืมกับผัก อร่อย
เผ็ด
ใส่วาซาบิไปอร่อย อร่อย
มันคออะไร
อืม
in English อะ
วาซาบิอ่ะ
Is it
อืม
Sure ปะ
ชัวร์ อร่อยโอ้
Whiskey
บาลันดีหน่อย อืม
อะไร
หวาน หวานมาก
หวานเกิน
มา เพื่อนๆ อีกตัวหนึ่ง ซื้อมาหกตัว กินหมดนี่แหละคนเดียวหกตัว
จะดูไม่ไหวแล้วอะ
กินกับผักสลัด กระถินไม่มีไง ไม่มีกระถินก็กินกับผักสลัดนี่แหละ นี่เอาใส่หอมไปอีกหน่อยดีกว่า
Big bite มากเลย
ชอบกินหอม ชอบกินหอมเนี่ย หอมทอดอ่ะ ไม่ได้ทอดเองหรอกนะ นี่ซื้อมาเป็นกระปุกนี่ ไม่ได้ทอดเอง แล้วก็ผัก ผักเตรียมไว้ ผักเตรียมไว้
ไม่ชอบ
อืม กินผัก
มัน big bite เวอร์เลยนะเนี่ย
อืม กินบิ๊กไบต์เลยนี่ มาเพื่อนมา
One bite.
อืม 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 อืม
แพท
อืม ขึ้นจมูก อืม ตัวที่สองผ่านไป ตัวที่สาม ใส่วาซาบิด้วย ใส่วาซาบิ ใส่น้ำพริกเผา น้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้มันเปื้อนอ่ะ อันนี้ปาดลงไปอย่างนี้
กินกับผัก
กินกับผัก ต้องกินกับผักสิมันถึงจะอร่อย อันนี้หอยตัวนี้
เออมาลอง
นี่ตัวนี้ ใส่มันไปเลยรวด อ้าปากกว้าง อ้าปากกว้างนะ อ้าปากกว้าง อืม
Oh my god.
อืม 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 เพื่อน เลย อืม ผ่านไปสามตัวแล้ว
The six, the six, um, the six uh oyster challenge.
ผ่านไป นี่จ้ะ
ใช่ Ma'am,
อืม
the six oyster challenge.
อืม อร่อยเนี่ย บรั่นดีเนี่ย
X O มันอะไรอ่ะ
เอ็กโซ อร่อย กินกันนี่เข้ากัน เข้ากันเปล่าไม่รู้ ไม่กินกับเบียร์เปล่า ไม่เอา กินเบียร์ท้องอืดอ่ะ กินนี่แหละ กินสักช็อตเดียวก็พอละ
กีตา อันนี้กีตา
ตัวที่สี่
spicy.
แหม ยังกับแข่งกินหอยเลยนะ ดูเพื่อนดู โอ้ยตัวใหญ่มากเลยเนี่ย เนี่ย แล้วกินหมดเลยตัวเดียวตัวใหญ่ เมื่อกี้มันตัวเล็กอ่ะ มันก็กินคำเดียวได้ อันนี้มันตัวใหญ่ มันกินคำเดียว
กินสองใบดิ
มันกินคำเดียวได้ไหมนี่ อย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย อืม
กินได้
อืม
กินไม่ได้ กินไม่ได้อีก
อืม มันใหญ่เกิน
มัน little
อืม
ตอนนี้มัน little มาก
เอาผักกวาดไป อืม อืม โอ้ ขึ้นจมูก อืม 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 แซ่บมาก บีบวาซาบิใส่ไป บีบเป็นวาซาบิใส่ไป แซ่บมาก อืมแซ่บมากแซ่บสุดๆอืมพอดีเลยผักหมดพอดี หมดพอไหมในผักอ่ะคำใหญ่ไปไหมหอยนี่ ตัวมันใหญ่นะนี่ กินมันคำเดียวไปเลยมั้ยตัวใหญ่เนี่ยตัวเนี้ยอืม
<laughs> กินได้
อืมอืมอืม
จะผักจะหมดแล้ว
อืม
เอาปากกินปะ
อืม
หืม
ไม่เอาละ
What?
อืมอืม
One more.
อืม
Six minute แล้ว
อืม
Six minute.
อืมนี่เห รอ
Seven minute.
ตัวสุดท้ายเคเว่นนี่เพื่อนตัวสุดท้าย ตัวใหญ่เนี่ยซดน้ำก่อน
Bigger than fifty.
อืมอร่อยจิ้มซีฟู้ด
<laughs> จะหมดละหมดละ
หมดผักหมดพอดีไม่ต้องเติมอ่ะแค่นี้ก็พอละเฮ้ยคึกคักนะ
น้ำเพชร
มันเผ็ดอ่ะคึกคักนี่อืมอืมเปรี้ยว
ดูน้อยกินมันมันเลิกอร่อยโว้เลย
หอมไปอีกอืมกินแต่วาซาบิเข้าไปอืม
อืมสองใบอันนี้สองใบใช่
อืม
สามใบ
อืม
เอ่อมันจะ eight minute ละ
อืม
มากินอันนั้น eight minutes
finish เสร็จแล้ว
เสีย
เพื่อน
เสียบายปะ
อืม เดี๋ยว อันนี้ช็อตหนึ่ง
เอาวิสกี้อีก
ก่อนจากกัน อืม อ่ะเช็ด
Cheers.
อืม อืมเอายัง อืม ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า